บักปอน มึงมา ข้อของกูเห็นอย่างนั้นน้ำข้านมันแบบพี่ปอดนี่
เราจะไปแกล้งอะไรมันดีวะ
โอ้ น้ำมาได้แต่เดียววะ วิดีได้อยู่เพื่อนบักปอน ปอนปอน มาหาน้องสาวสุดสวยเลย เอาบอกพี่ปอบนี่เมีย
เดี๋ยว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 มันขี่มอเตอร์ไซค์บ่เนี่ย เอา
โอ้เราสุดใจพวกคิด
อยู่นี่มันสิไป สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่องพี่น้องสายฮา พาพังนะครับวันนี้ เราจะมาทำคลิป แกล้งน้องแฟชั่นนะครับไม่ได้แกล้งแบบ จริงจังอะไรก็แค่แอบน้องแฟชั่นทั้งวันอะแบบวันนี้แม่กับพ่อไปทำธุระที่ในเมืองนะครับเราก็เลยจะแอบน้องแฟชั่นทั้งวันมันรู้อยู่ว่าเราอยู่บ้านนะครับแต่มันตื่นสายมากมันไม่ยอมมาตอนนี้ก็เป็นเวลา9 โมงจะ10 โมงแล้วทุกคน มันยังไม่ตื่นเลยเราก็เลยคิดว่าถ้างั้น วันนี้ทำอะไรทั้งวันตอนนี้ก็ข้างบ้านก็ กำลังซ่อมบ้านอยู่นะครับทุกคนอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะแต่ น้องแฟชั่นมันจะคิดถึงเราหรือเปล่ามันจะกลัวหรือเปล่าเราไป กวนมันทั้งวันเลยวันนี้แต่ว่าไม่ให้เห็นหน้านะให้มันคิดว่า เป็นอะไรที่คุณมองไม่เห็นก็เป็นได้แต่ไม่ต้องแปลกใจนะมาเปิดคลิปอะไรตรงนี้ เพราะว่ามันจะเห็นไงเราก็ต้องแอบแล้ว เราจะไปเคาะประตูน้องแฟชั่นแล้วเราก็จะวิ่งหนีไปเลยแล้วมันจะกลัวหรือไม่
บักปอน มึงมา ข้อของกูเห็นอย่างนั้นน้ำข้านมันแบบพี่ปอดนี่
มันยังไม่กลัวหรอก ต้องหนักกว่าเดิม
โอ๊ย บักนี่เฮ็ดให้หยังก่อ ห้วย คนจะเล่นโทรศัพท์ ห้องเจ้าของมีก็บ่อยู่ โอ๊ย บักปอน กินของกูบ่กูสิเฮ็ดให้กิน บ่ตอบแสดงว่าบ่กิน ว่าหิวข้าวเดี๋ยวน้องๆฉันจะแวะ
ทุกคนครับนี่คือแผน2ของเรานะฮะ อย่าปากแห้งมันจะได้ยินมันกินข้าวอยู่ทางขวา กินบ่เอื้อนผม
แม่บ่หลอกเลย ปอน
หนีน้องแฟชั่นนะครับตากล้องกับหนุ่มหล่อนะครับเข้ากันคนละห้องเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้มันไปอยู่ไหนได้ยินเสียงไหม อุ้ย มันนอนอยู่อู่เว้ยอยู่เปหน้าบ้านนะครับทุกคน เราจะไปแกล้งอะไรมันดีวะ มาดู ได้นอนชิวเชียว เดี๋ยวต้องจัดหนักๆเลยนะทุกคน ตอนนี้เราต้องหาอะไรที่จะไปโยนใส่น้องแฟชั่นให้มันกลัวแบบตดแตกเยี่ยวแตกเลย เห็นคนหล่อในกระจก
โอ้ มันมาได้จังไดวะ วิดีได้อยู่เพื่อนบอกปอน ปอนปอน มาหาน้องสาวสุดสวยเลย เอาบอกเพชรปอบนี่เมีย
จะเปิดเพลงผีให้น้องแฟชั่นนะครับนี่คือท่าไม้ตายท่าสุดท้ายแล้วจริงๆน้องแฟชั่นกลัว
อุ้ยรูปที่ถ่ายโรงเรียนหมู่ ปอน ปอน กูอยู่กันผู้เดียวเว้ยดิ กูอยู่แม่หรือต้องไปได้มาดีกว่า
เดี๋ยวมันขี่มอเตอร์ไซค์บ่เนี่ย เอา
โอ้เราสุดท้ายพวกคิด
ทุกคนมันจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปในบ้านนะ เดี๋ยวแม่ก็ด่าว่ามันขี่มอเตอร์ไซค์เล่นอีกแล้ว อยู่ที่มันสิไป ได้
ฮะ
ตอนนี้
ยัง
มึงเป็นยังอะ
ญาติผี
เป็นยังอะ
มึงอยู่บ่
จอดจอดจอด โอ้ย มึงเป็นอะไร
กูกลัว
กลัวอะไร
กลัวผี
ทำไมถึงกลัวล่ะ
แล้วก็มึงเปิดอ่ะ
กูไม่ได้เปิดเลย ทุกคนครับเมื่อเช้ามึงตื่นกี่โมง9 10 11 12
ห้าโมง
เนี่ยเห็นไหมมันตื่นสายอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนมาไหนเห็นไหม ไม่รู้จักกาลเทศะวาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความ
ไม่หนุกนะ
ทำคลิปนี้สำเร็จนะครับทุกคนแกล้งสาวแฟชั่น
จะไม่สำเร็จยังยานกับยานเว้ย
มึงเห็นกูบอกเบิดมือ สนุกหนานี่คือบทสอนให้เด็กที่มันไม่ตื่นเช้านะครับทุกคนแบบน้องแฟชั่นเนี่ยเป็นแบบเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีนะจ๊ะ ตัดเดี๋ยว เดี๋ยวไปอยู่ข้างหลังมึงนะ
เราจะตามรถ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่างๆของพวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ คำคมเตือนสติวันนี้นะคะ คนอื่นสวยก็จริง แต่คนนี้บ่สวยและก็บ่ทิ้ง พร้อมนะจ้า
เขาเรียกว่าดึงสติ สาระดีๆ ก็มีเหมือนกันนะ วันนี้เสนอตอนที่มีอยู่ว่า การตื่นเช้ามีผลดีอย่างไรนะครับ การตื่นเช้านะครับทำให้สมองเราปลอดโปร่งกว่าคนอื่นนะครับทำให้เรา alert ได้ทั้งวัน รับออกซิเจนยามเช้ากับต้นไม้นะครับ แล้วก็การตื่นเช้านะครับเป็นการฝึกฝนให้เรามีวินัยในตนเองนะครับทำให้เราทำงานกับคนอื่นได้ง่ายเพราะว่าเราตื่นเช้าเรามีเวลาทำอะไรต่างๆก่อนทุกคนก่อนคนอื่นนะครับ แล้วก็ฝากให้น้องๆนะครับช่วยกันตื่นเช้านะครับเพื่อที่จะไปโรงเรียนให้ทันนะครับไม่สายไม่โดนครูด่าด้วยสำหรับวันนี้พี่เซอร์ปอยขอไปโรงเรียนก่อนนะครับ บ๊ายบาย